กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับผมนะครับ ช่องอาณาจักรรถ Vios นะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับจะพามาดูคลิปแรก อี พี หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นเจ้า Vios คันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพน้องรอๆกันแบบนี้เลยนะครับ ราคาน้องนะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าช่องผมนะครับ รถ Vios ทุกคันส่งถูกถูกราคาถูกถูกสภาพเดิมๆไม่มีงอแงรับประกันแคร็กเครื่องศูนย์รับประกันเครื่องเกียร์ทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าน้องเนี่ยไม่มีงอแงแน่นอนอ่ะนี่เป็นคลิปแรกครับ อาจจะอธิบายเยอะไปหน่อย ก็ต้องบอกโปรโมชั่นช่วงนี้กันไปเลยนะครับ บอกเลยโทรมาหาผมช่วงนี้มีขับฟรี เก้าสิบ วัน ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นนี้ดูคลิปแล้วอยากได้น้องคันนี้อ้าวโทรมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่ไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ บอกเลยนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า Vios หนึ่งจุด ห้า จี คันนี้ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไปชมกันครับว่าน้องมีอะไรกันมาให้บ้างสภาพเป็นยังไงนะครับ มาครับมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับ บอกเลยว่าเราจะพูดกันแบบนี้ทุกคลิปนะครับ บอกเลยนะทุกคลิปผมจะพามาดูตราปั๊มของฝากระโปรงนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าเนี่ยจะมีตราปั๊มมาให้ที่ฝากระโปรงนะครับและเม็ดอาร์คของเขาเนี่ยจะคมๆทุกจุดเลยนะครับ บอกเลยถ้าเม็ดอาร์คเดิมฝากระโปรงไม่ได้ทำเนี่ยเม็ดอาร์คจะคมๆแบบนี้ไปเลยนะครับท่านลูกค้าอ่ะผมเคาะเสียงให้ฟังครับ เนี่ยฝากระโปรงเดิมไม่ได้ทำสีมาแน่นอนนะครับ ฟังเสียงได้เลยแน่นๆตึงๆแบบนี้มาดูเม็ดน็อตนะครับ เม็ดน็อตส่วนฝากระโปรงบนนะครับ ไม่ได้ขันนะครับ ฝั่งขวาอ่ะมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ก็ไม่ได้ขันเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยสภาพตามนี้อ่ะมาดูพลาสติกระบายอากาศนะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าน้องเนี่ยสภาพยังใหม่ๆไม่เขาเรียกไม่ตากแดดจนแห้งนะครับ หรือว่าเกิดการกรอบที่โดนแดดมานะครับ แบบนี้เลย ผมบอกเลยว่าสภาพน้องเนี่ยดูดิครับ มันๆเลื่อมๆนะครับ มือมันเลยนะครับ อ่าสภาพน้องดีโอเค พร้อมใช้งานอ่ะมาดูกันต่อที่เม็ดอาร์คตรงคานรถนะครับ บอกเลยตรงช่วงโช้คเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงกันอยู่แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆของเขาเลยมีสัญลักษณ์ หนึ่ง แอล นะครับแสดงว่าไม่ได้โป๊สีมาอ่าเม็ดน็อตโช้คนะครับเนี่ยนะหัวโช้คสนิมกินนะครับอ่ะเป็นนิดหน่อยนะครับโดนน้ำโดนฝนบ้างตามสภาพการใช้งานจริงแต่บอกเลยว่าของเดิมของแท้ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนอ่ะมาดูกันต่อที่นี่ครับเม็ดน็อตด้านในอ่าโอเคอยู่แบบนี้ไม่มีรอยขัดมีแค่รอยฝุ่นแน่นอนนะครับ มาดูยี่ห้อไฟนะครับ นี่ครับ เป็นยี่ห้อของเขาเลยนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวซูมให้ดูนะท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับ อยู่ตรงไหนวะอ่าเห็นไหมครับ เป็นของเขาเลยแบรนด์เขาเราไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะครับสำหรับไฟเป็นไฟเดิมแสดงว่าตัวไฟเนี่ยไม่ได้โดนชนด้านหน้ามาแน่นอนอ่ามาดูโดยรวมด้านหน้านะครับ บอกเอยสเกิร์ตด้านหน้านะครับกันชนหน้าเป็นของ Vios นะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้กระจังหน้า เป็นแบบหนึ่งขีดชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยๆหล่อๆกันไปเลยแบบนี้ มาดูกันต่อที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นโฉมของ Vios โฉมเขาเรียกโฉมก่อนจะเป็นโฉมใหม่นะครับ ก็คือเห็นเป็นรู้นะครับว่า Vios โฉมเนี้เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมรรถนะของ Vios นะครับเขาดีจริง ๆ ตรงเนี้ยบอกเลยขับไปเนี่ยนุ่มนะครับรถเนี่ยเป็นระดับ กลางขึ้นไปแล้วนะครับ Vios เนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาให้ประหยัดมือนะครับ ซึ่งสมรรถนะเนี่ยไม่แพ้อัลติสแน่นอน ผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยดีอ่ามาดูกันต่อที่ล้อนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กเดิมของเขาเลยนะครับ บอกเลยเจ้าของเก่ารักษางานแน่นอน ขอโทษนะครับ เจ้าของเก่าใช้แบบรักษาดูแลแน่นอนนะครับ บอกเลยสภาพน้องไม่มีรอยเบียดฟุตบาท แทบไม่มีนะครับ มีนิดเดียวนะครับ เป็นระบบดิสเบรกนะครับ แบบนี้บอกเลยว่าโอเคคันนี้ ดิสเบรกด้านหน้านะครับซุ้มล้อถือว่าสภาพโอเคนะครับ ดูได้ไม่มีรอยลงหลุมกระแทกหนักนะครับ บอกเลยโอเคจริงๆ มาดูกันต่อที่กระจกนะครับ บอกเลยกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้มีไฟเลี้ยวมาให้มีสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ มาดูกันต่อที่กระจกนะครับ กระจกก็เป็นกระจกของเขาแบบนี้เลยนะครับ ของ Toyota มีสัญลักษณ์อยู่แบบนี้นะครับ เห็นชัดเจนอ่าไม่ต้องเป็นห่วงว่าเออน้องไปเปลี่ยนกระจกมาหรือเปล่าโดนชนประตูไหมอ่าฟังเสียงประตูนะครับ บอกเลย แน่นๆแบบนี้ไม่ได้ทำมานะครับ ดูครับ นะครับ เสียงเนี่ยแน่น ๆ เลยท่านผู้ชมบอกเลยว่าน้องเนี่ยเดิมๆแล้วก็ดูเห็นไหมครับ เงาครับ สีรถไม่มีรอยขนแมวแบบ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ้าของเก่าไม่ดูแลรักษาครับ ซึ่งแบบนี้บอกเลยเจ้าของเก่าดูแลรักษามาดีแน่นอนอ่ามาดูที่ช่วงท้ายของ Vios นะครับ ช่วงท้ายของ Vios นะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยวมาให้กับไฟเบรกแบบฮาโลเจนดวงใหญ่ของ Vios ซึ่งทำให้เราเห็นแล้วก็รู้เลยนะครับว่าของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าสวยๆกันแบบนี้เป็นเลยสัญลักษณ์ Vios ยังอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ เราต้องพูดข้อเสียของรถกันบ้างครับอาจจะขออภัยนะครับ ขอหยิบกุญแจรถขันประตูหลังให้ดูนะครับ บอกเลยท่านผู้ชม พามาดูของเก็บรถกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูข้างในกัน อ่า เห็นไหมครับบอกเลยนะครับว่าสภาพเป็นไงครับ ห้องเก็บของด้านหลังผ้ากำมะหยี่นะครับ หรือแม้กระทั่งผนังของรถนะครับ ของผ้าไม่ ขออภัยครับผนังกำมะหยี่ของห้องเก็บของด้านหลังรถนะครับ ก็คือสภาพน้องเนี่ยยังใหม่ไม่มีเปื้อนฝุ่นมากจริงๆนะครับ คือสภาพเขาเนี่ยบอกเลยว่าดูแล้วก็รู้นะครับว่าของเนี่ยมันไม่ได้ช้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงทางเรารับประกันรถเราดีทุกคันไม่มีช้ำ มาแน่นอนนะครับ อ่า มาดูกันที่เม็ดน็อตนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยขันแน่นอน ไว้ใจผมได้เลยนะครับ เรื่องนี้เราไม่โกหกกันอยู่แล้วนะครับ แบบนี้อาจจบกันไปนะครับสำหรับช่วงท้ายรถนะครับ เข้าไปดูกันต่อที่ข้างในรถกันดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวมาให้ดูคอนโซลประตูรถก่อนเลยนะครับ อ่า คอนโซลประตูรถนะครับ บอกเลยว่า รถเนี่ยมีดีไซน์เป็นสีดำนะครับ คอนโซลประตูรถเนี่ยบอกเลยสภาพตามนี้เลยครับ นี่คือสภาพของน้องเดิมๆแบบนี้ยังใหม่นะครับ บอกเลยว่า สูสีกับรถใหม่อยู่นะครับ สภาพน้องถือว่าโอเค เม็ดน็อตประตู ไม่ได้ขันนะครับ แบบนี้เลยก็ เดิมๆสวยๆกันแบบนี้ไปเลยนะครับ สภาพรถอ่ะ แผ่นเพจข้างประตูเม็ดน็อตข้างประตูฝั่งนี้ไม่มีตกไม่มีร่วงมานะครับ ไม่เกะและเก็บเก้อะไรมาเลย เม็ดอาร์คอ่านี่สิ่งที่คนซื้อรถมือสองเขาต้องดูนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคือมันเป็นจุดเดิมของเขาแสดงว่ารถไม่ได้มีการซ่อมแซมหรือทำให้เสียหายโครงหลักของเขานะครับของรถอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ครับคือที่บังคับกระจกไฟฟ้านะครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบสามก้านแบบนี้มีแอร์แบ็กมาให้แบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่า สภาพของเขาเนี่ยไม่มีช้ำนะครับพวงมาลัยไม่โล้นไม่อะไรไม่ได้ใช้งานหนัก มาดูคอนโซลด้านหน้าโดยรวมนะครับ บอกเลยว่าสภาพเขาเนี่ยโอเคจริง ๆ ใหม่นะครับ ก็คนนั่งก็มีแอร์แบ็กมาให้แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าก็โอเคมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเอารถไปไว้ใช้งานเนี่ย ไม่เสียหายนะครับคันนี้รับสาวก็รออยู่นะครับ ผมบอกเลยคุ้มราคาประหยัดตังค์ แบบ คุ้มอะครับคันนี้ซื้อไปเถอะครับ ใช้งาน Vios เนี่ยรถใช้งาน บอกเลยอ่ามาดูกันต่อที่ A นะครับ A เป็น A manual แบบนี้นะครับ หมุนปรับมือเรารู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ตรงเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ดระดับตรงโคนเห็นไหมครับ ชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยไม่หล่ออ่ะก่อนจากกันไปข้างหน้าเดี๋ยวผมพามาดูใต้นี้ครับเห็นไหมครับ ด้านในรถนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ คือบอกเลยว่าไม่ใช่รถจมน้ำไม่แน่นอน จุดละเอียดอ่อนสนิมไม่ขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าอ่ะก็คือรถใช้งานดีแน่นอนนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมคลิปนี้พาทัวร์ Vios อี พี แรกนะครับ บอกเลยว่าคันแรกก็ไม่ผิดหวังแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจคันนี้บอกเลยว่า อย่างที่ผมบอกมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาหาผมนะครับ น้องยังไม่มีใครมาจับจองแน่นอนรีบโทรมาผมเอาคันนี้ไปเลย ก่อนที่จะมีคนอื่นโทรมาแย่งคุณนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องผมนะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยครับ อาณาจักรรถวีออสนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ